สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกับวิชาภาษาอังกฤษแล้วนะคะ วันนี้เช้าวันจันทร์เนาะ ก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบ แล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับใบงานที่ครูให้ไปทำกันได้บ้างไหมเอ่ย ทีนี้นะคะ วันนี้ เราก็จะมีเรื่องที่เบาๆลงมาให้หนูได้เรียนกันเนาะ หลังจากที่เราได้เรียนเนื้อหากันไปเยอะมากเลย อ่ะวันนี้เราจะเข้าเรื่องอะไร เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพ โดยวันนี้คุณครูจะมีคำศัพท์ให้หนูเพียงเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้หนูได้ไปท่องจำนะคะ พร้อมแล้วเรามาดูกันเลย อ่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะเริ่มคำศัพท์นะคะ เราก็ต้องมารู้จักประโยคคำถามก่อนค่ะ ไอการที่เราจะอยากจะรู้ว่าคนเนี้ยเขาทำงานอะไรเนาะ เราอยากจะรู้อาชีพของเขาจังเลย เราก็จะมีประโยคที่ใช้ถามในภาษาอังกฤษที่หลากหลายมากเลยนะคะ อย่างเช่น What is your occupation? คุณทำอาชีพอะไร อย่างเงี้ย แต่ว่าครูให้ตัวอย่างมา อันนี้จะเป็นประโยคที่ถามง่ายที่สุดเลยก็คือ What is your job? What is your job? หรือว่า What's your job นั่นเอง เป็น apostrophe s นะคะ หนูสามารถอ่านออกเสียงในรูปย่อได้นะคะ เป็น s นะลูก What is your job? คุณทำงานอาชีพอะไรเนาะ อ่า เวลาเราตอบเราก็จะบอกว่า I am ในเมื่อเขาถาม you เราก็ตอบ I เนาะ I am a teacher ใช่ไหม ไม่ใช่ รูปที่เขาให้มานี่คือรูปคุณหมอค่ะ เวลาตอบเราก็ตอบว่า I am a doctor
Doctor.
D O C T O R doctor แปลว่าคุณหมอหรือว่าแพทย์
Doctor.
ทีนี้เรามาฟังเสียงของเขากันนะคะ
Doctor. Doctor.
อ่า ต่อไปค่ะ อันนี้เราก็ถามว่า เขาทำงานอะไรหรือว่าอาชีพของเขาคืออะไร ในที่นี้ คำว่า his หนูสังเกตคำข้างในนะคะ คำว่า his อันนี้จะเป็นคำสรรพนามที่ใช้แทน he อ่า อันนี้นะคะ ในเมื่อเขามีประโยคมาอย่างนี้ก็แสดงว่าเขาถามว่าอาชีพของเขาอ่ะคืออะไร คำตอบก็คือ he is เขาเป็น เขาเป็นใคร
Dentist.
dentist นะคะ
Dentist.
D E N T I S T dentist แปลว่าทันตแพทย์หรือว่าหมอฟันนั่นเองค่ะ ทีนี้มาลองฟังเสียงของต้นฉบับนะคะ
Dentist.
Dentist.
อืม ทุกๆคำของครูที่ให้มาจะมีคำอ่านโดยเจ้าของภาษาอยู่ทั้งหมดสองครั้งนะคะ ให้นักเรียนลองฟังให้ดี ถ้าไม่ชัดสามารถย้อนกลับฟังได้นะคะ คำที่สามค่ะ อันนี้คือเชฟ
Chef.
อ่า ถามว่า
Chef.
what is his job อาชีพของเขาอ่ะคืออะไรหรือว่างานของเขาน่ะคืองานอะไร คำตอบก็คือ he is chef C H E F
Chef. Chef.
อ่าถัดไปค่ะ เป็นนักบินค่ะ เราก็ถามอีกเหมือนเดิมเลย What is his job? What is his job? งานของเขาคืออะไร คำตอบก็คือ he is a pilot.
Pilot.
P
Pilot.
I L O T pilot แปลว่านักบินค่ะ
Pilot. Pilot.
อ่ะ ต่อมาค่ะ อันนี้เราจะเปลี่ยนคำข้างในเป็น your What is your job? งานของคุณคืออะไร ถาม your ตรงนี้ตอบ I ถามของคุณก็แสดงว่า ถามเกี่ยวกับเรานั่นแหละ ใช่ไหมคะ เวลาตอบก็เลยตอบ I I am a teacher. T E A C H E R teacher คุณครู ค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นรูปภาพของนักแสดงค่ะ นักแสดงชายเราจะอ่านว่า actor actor A C T O R actor นักแสดงชาย และส่วนนักแสดงหญิงเราจะใช้คำว่า actress นะคะ A C T R E double S นะคะ เดี๋ยวลองฟังเสียงนะคะ
Actor. Actor. Actress. Actress.
อ่า อ่านว่า actor กับ actress นะคะ ต่อมา อ่า ต่อมาค่ะ What is her job? งานของหล่อนน่ะคืองานอะไร ตอบว่า she is
Model.
a
Model.
model นะคะ model M O D E L แปลว่านางแบบนะคะ
Model. Model.
ต่อมาค่ะ คำนี้แปลว่าสัตวแพทย์ค่ะ อ่านว่า vet V E T vet
Vet. Vet.
อ่า สัตวแพทย์นะคะ ค่ะ รูปต่อมานะคะ เป็นรูปของนักวิทยาศาสตร์ เราก็จะถามว่า What is your job? งานของคุณน่ะคืออะไร ตอบว่า I am a scientist นะคะ scientist ตัวนี้แปลว่านักวิทยาศาสตร์ แต่ถ้าเราบอกว่าวิชาวิทยาศาสตร์ คำนั้นก็จะใช้แค่คำว่า science นะคะ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันนะคะ
Scientist. Scientist.
อืม scientist แปลว่านักวิทยาศาสตร์ค่ะ สะกดก็คือ S C I E N T I S T scientist ค่ะ คำสุดท้ายค่ะ คำนี้จะมีอยู่ในใบงานด้วยนะคะ ถามว่าอาชีพของเขาคืออะไร ตอบว่า he is a head teacher head teacher แปลว่าครูใหญ่ค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้หลังจากที่หนูได้คำศัพท์ไปแล้วคุณครูให้หนูไว้ทั้งหมด สิบสอง คำนะคะ จากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเกมสนุกสนุกเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้หนูลองคิดคำศัพท์ตามครูไปนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาเลือกคำตอบกันนะคะ อันนี้จะเป็นเกมสนุกสนุกเนาะ ให้หนูได้ลองคิดตามนะคะว่าหนูคิดว่ารูปที่เขาให้มาสมควรเป็นอาชีพอะไร ช่องที่หนึ่งค่ะ เขาบอกว่าเขาคือช่างไม้ carpenter แปลว่าช่างไม้ อ่า ช่องตรงกลาง plumber แปลว่าช่างประปา และก็กรอบที่สาม bricklayer ตัวนี้แปลว่าช่างก่ออิฐนะคะ ให้หนูเลือกเอาซิว่าควรจะเป็นช่างอะไรดี อ่ะ ตอบว่า he is a carpenter เป็นช่างไม้นะคะ ข้อต่อมา What is his job? What is his job? งานของเขาคืออะไรอ่ะ อ่า มีสามตัวเลือกเหมือนกันเลย ตัวเลือกที่หนึ่งเป็น he is a captain อันที่สอง he is an artist และอันที่สาม he is an engineer ค่ะ หนูลองดูรูปภาพดีๆนะคะ อ่ะ ตอบว่า he is an engineer ค่ะ เป็นวิศวกร อ่า ต่อไป ผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไร สระผมเนาะ เขาน่าจะเป็นช่างทำผมเนาะ คำตอบคืออันไหนคะ ช่องแรกจะเป็น she is a nurse แปลว่าพยาบาล อันตัวเลือกที่สอง she is a hairdresser อันนี้แปลว่าช่างทำผม และก็คำสุดท้าย teacher ก็คือคุณครู ตอบช่องที่สองนั่นเอง อ่ะ ต่อมาค่ะ เป็นรูปคนกำลังทำอาหารอยู่ ตัวเลือกที่หนึ่ง he is a waiter เป็นบอย หรือเป็นพนักงานบริการ อ่ะ กล่องที่สอง he is a cook cook ตัวนี้ก็แปลว่าคนทำอาหาร หรือว่าพ่อครัวนั่นเอง และคำสุดท้าย he is a vet เป็นสัตวแพทย์ ตอบข้อสอง อ่า ถัดไปค่ะ What is his job? ตัวเลือกมาสามตัวเลือกเหมือนกันเลย He is an architect หรือว่า he is an artist หรือตัวสุดท้าย he is a driver อ่า รูปนี้ง่ายมากเลยตอบว่า he is a driver เป็นคนขับรถนั่นเอง อ่ะ ต่อมาค่ะ อันนี้ตอบง่ายมากเลย ดูปุ๊บได้คำตอบปั๊บเลยตอบว่าอะไรดีระหว่าง nurse teacher หรือว่า policeman อ่ะ ตอบมาที่สามเนาะ ค่ะ หลังจากที่วันนี้เราได้คำศัพท์ทั้งหมด สิบสอง คำแล้วนะคะ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพเลยนะคะ คุณครูก็อยากให้หนูเนี่ยลองท่องจำคำศัพท์ดูนะคะ ทั้งคำอ่านและก็คำแปลนะคะ รวมถึงการเขียนด้วย เพื่อที่หนูจะได้พัฒนาการเขียนคำศัพท์ของหนูด้วยในการที่หนูจะมาเรียนภาษาเนี่ยนะคะ หนูจะต้องรู้จักคำศัพท์ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าหนูรู้คำศัพท์มากเท่าไหร่ หนูก็ยิ่งสามารถที่จะใช้มันสื่อสารได้มากขึ้นเท่านั้นนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ เป็น อี พี ที่สิบเอ็ดค่ะ บ๊ายบายค่ะ